สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้กับจิตติมาสาวบ้านดอนพาเลาะหนองทอยนะคะ โอ้ แดดยามแลงแท้ แดดแดดแดดเหลื่อมตาโอ้ แดดยามแลง ค่ำมืดปืดตาไม่ได้มาถ่ายตอนยามแลงดวงตะวันตกดิน ตะวันก็มีขึ้นแล้วก็มีลง ชีวิตคนเราก็มีขึ้นก็มีลง ยามมีก็อย่าเหิมเกิม เวลายามลงก็อย่าท้อ เพราะทุกชีวิตต้องต่อสู้กันไปทุกคน เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ถ้ามันยุ่งยากมักก็ปล่อยมันลงบ้าง อย่าซีเรียส อย่าคิดหลาย เกิดมากับไปเบิดทุกคน บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอก ชีวิตนี้ เพื่อเธอนะ แต่ถ้าเธอไม่ซื่อสัตย์ก็ จบละ ชีวิตนี้เพื่อคุณ ชีวิตนี้เพื่อตัวเอง เพื่อนำให้ตัวเองได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี ทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพื่อตัวเองจะได้อยู่ในภพภูมิที่ดี มีจิตใจที่ดี อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข ไปโลกหน้าก็ให้มีโลกทิพย์ ให้มีอาหารทิพย์สำหรับจิตวิญญาณ บ่อันบ่หยุดเลยบ่หัน เออย่างไปตลอดเลยไปหยุดพุ่นบ่ เนี่ย ไปพุ่นละติ หยุดแล้วก็เข่าคอกแล้วละติ ฮะ ป้าเลขออกงวดนั้น11171ว้า มันออก171ป้ามันอยู่ในรถเจ้าเลย
งวดไหนงวดสด
งวดก่อนออก72หันงวด171แล้วก็มา72เลยแล้วก็มางวดนี่37บ่ได้หนีไปใส่เลย โอ้ เออ117เหรอวะ มันออก171โอ้เหลื่อมตาขนาดนี้ เขาบ่เต๊ะเราไปได้เบิ่งรถเจ้าของเนาะ รถเจ้าของบ่เบิ่งติ <laughs> มันลอยน้ำเย็นนะมันฮอดบ่อยู่เนาะ มันย่างตลอดเลย ผู้เดียวโอ้ยหมุด หมุดปลูหมุดปลอ หมุดปลอหมุดไปแลอยู่ โอ้ ผู้หนาหมุดขนาดเลย โอ้ยแดดแดดแดดส่อง แดดส่องแดดส่อง คือแดดยามมื้อแลงแท้นี่โอ้ แดดโพดอันนี้ แดดโพดแดดโพ สวัสดีจ้า เย็นบ่ เย็นบ่คะ สบายบ่ เย็นสบายติ สบายดีอยู่บ่ โอ้ย แดดส่อง โอ้ย ย่างมาก็ฮ้อนนั่น แดด แห้งค่ำแห้งแดดเนาะ เดิน เดินค่ะ เดิน โยกย้ายค่ะ โยกย้าย ย่าง ย่างจ้า ย่าง ย่าง ถ้าเจ้าของบ่ เจ้าของสิขี่รถเมือก่อนล่ะฮะ คอยทางผู้ใดผู้นี้ ย้อนแสง แดดมันร้อน แดดมันส่อง ทางนั้นมาทางไหนเนาะ ควายสุริยานาโคกนี่มาทางไหนเนาะ สุริยานาโคกนี่มาเส้นนี้อยู่บ่ หรือไปเส้นพุ้นบ่ โอ้ ไปเส้นพุ้นพุ้นเด้ ได้ยินเสียงไล่อยู่พุ้น ไปเส้นนั้นสุริยานาโคก ใส่ ฮอดใส่ละ เอางัว งัว บ่แม่นควาย ควายหรืองัวนะ ไปฮอดเฮือนค่ำผู้มื้อได้นะ มืดผู้ได้นะ แม่นบ่นะ โอ้ เอาขึ้นมาละ ขึ้นมาละ เมือค่ำตลอด เดินแล้ว ย่างแล้ว ย่างแล้ว น้องทอยคู่บ้าน สุสานพ่อยวงคุ้มเมือง ลือเรื่องตลาดนัดโคกระบือ ประเพณีแห่ดาว บุญ ทำบุญให้บรรพบุรุษวันที่ 2 พฤศจิกาผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว 2 พฤศจิกา ก็ยังบ่ขึ้นเลย โอ้ ซ้อมน้ำหันเนาะ เอามาหยัง เอามาแต่ไสนะ คือหลายตัวแท้
หมามันติด
ฮะ
มันติดหมาแม่
ติ ทั้งสองบ่
บ่ แม่นแต่ตัวแดง
ตัวแดงหาหมาฮะ ตัวขาวของไผสัน มันก็มาเลี้ยงควายเนาะ หมากันเนาะ
โอ้ มันมักหมา หมาพาน
โอ้ เวลาควายขึ้นมามันก็ลัดหายซอยเลยติ
ลัดเห่า
ลัดซอยติ
มันบ่มักผู้บ่าวน้อย
เออ
เอ๊ะ โอ้ย บ่าวเตี้ยเอ้ย
เออ
มันลงไปจ้ะ
ผู้เดียวหัว
ลงตั้งแต่ 4 โมงลงนะ
ลงตั้งแต่ 4 โมงพู้น เดี๋ยวนี้มันสิ 5-6 โมงแล้วเด้อนี่
น้ำประปา 3 โมง
ไปน้ำประปาหัวติ
ลงน้ำมาเลยแม่บ่ขึ้นเลย
โอ้โห
บ่กินน้ำมันอิ่มเพื่องบ่
อิ่มเพื่องแล้วมาลอยน้ำเล่นเนาะ
เอาหญ้ากินล้อหนึ่งแล้วก็เอาเพื่องอัด
เออ มันมาลอยน้ำเล่นแฮะ มันฮ้อนหลาย โอ้ย แดดก็ส่องขนาด
มื้อเฮาสิไปนาสะตุก
เด้ บ่ โอ้ นายย้อยมาถึงมื้อแล้วสัน มามื้อนี้เราเห็นมื้อนี้ หัวหน้าลอยลงตั้งแต่ 5 โมง เออ ไป ไป ไปไล่ควายไป ไล่ควายขึ้นเด้อ ไป ไป ไล่ควายขึ้นไป เออ ไล่ลูกพุ่นอ่ะ ป้าคือหลายแท้ สี่ ห้า เออ ผู้สาวได้ผู้สาวค่ะ โอ้ เด้ ป้า หลายขนาดที่ผู้สาวซะ ตะเวนใกล้สิอัน วิดป่าละ ตะเวนค่ำละ ใกล้จะลับฟ้าแล้ว ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว ตะวันก็มีขึ้นก็มีลง จ๊ะเอ๋ โอ้ มุดแล้วพอดี มุดตั้งแต่อัน 5 โมงติ บ่กินฮอดหญ้า สันมุดน้ำ กลับไปกลับมาอยู่ อาบน้ำมีแห้งแล้วก็เมือกินหญ้านอนแล้วติ อันนี้หาเลาะชมบรรยากาศยามแลงเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ได้ไปไสกะ ทำงานในออฟฟิศก็บ่ได้ไปไสกะ เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งดอน ท้องดอน ท้องนา ทุ่งดอน ท้องนาทุ่งดอน ท้องทุ่งนาดอน อันนี้ท้องทุ่งนาดอน ท้องทุ่งนาดอน ไปแล้วผมไปขึ้นหน้าบ้านเลยบ่ เอาบ่ขึ้นง่ายตินอนแซ่อยู่หั่นแหละ โอ้ บ่ขึ้นง่ายได้อสันนอนแซ่อยู่ว่าซั่น
แนมเรามาหันเราไล่เสียง
เออ เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าบ่ เฮ้อ เกี่ยวหญ้า เอาเพื่อง ไปเอาเพื่องนะเพิ่นอัน เพิ่นปั่นค่ะบ่ เออ บ่มีขืนนั่นเลาะไปเต็ก เลาะไปเต็กโห เลาะไปเรื่อยๆโห พูดเด้อค่ะตะเวนตกแล้วค่ะตะเวนจะตกดินแล้วค่ะโห พูดเด้อ ตะเวนจะตกดินแล้วค่ะ
ป้าอยู่มันกลับคืน
คะ อะไรคะ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปเด้อติ
ไปเด้อไปเด้อ
ไปเด้อไปเด้อติ ไปเด้อไปเด้อว่าสันเจ้าของว่า ขึ้นได้ติ
ไก่ไปนี่ก็ได้ เห็นได้นะ
ฮะ ไปเด้อ ไปเด้อมันมืด มันค่ำ ไปเด้อไกลได้อไปเด้อ เออ ใกล้ชีวิตแล้วไปเด้อ ใกล้จะไปวิดแล้ว จะไปแล้ว ฮะหัว งามค่ะเลย นี่ทิวหนองทอยงามเลย น้ำนิ่งๆน้ำบ่ไหลนะ คักๆยามแมลงบางหันหันแต่ผู้พอมาถ่ายยามแมลงตะเวนสิตกขนาดมันเป็นสองหน่วยนะพอถ่ายเอาวิวนะคักขนาด เออ ทางพ้นมีไผแน่ ควายของนั้นมาหรอบ่ ของสุริยานาโคก มานี่อยู่บ่
หลังเทื่อก็มานี่เทื่อก็ไป
ไปพ้นติไปพ้นอยู่เนาะ แล้วจะได้เลาะเมื่อทางพ้น เลาะออมหนองทอย มาเลาะหนองทอยได้ค่ะมานี่
มันก็ไป
ไปพ้นเลยติ
มานี่ก็ไปค่ะ
เออค่ะ
ตัวย่างมากบ่
ค่ะ ย่างมา ออกกำลังกาย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ รอกลับบ้านก่อนบัดนี้ ฮะ
ย่างไว้อยู่บ่
ไหวอยู่ สิถ่าทายควายสุริยานาโคกน้ำมาหรอบ่ รีวิวหนองทอย หนองทอยของเรานี่เอ๋ย ในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีรวงข้าว บนถนนก็มีรถ บนถนนก็มีรถ พอถ่ายทางนั้นย้อนแสงนะ ย้อนแสงอันจากตะเวน ทางนี้ก็ไข่หุงแน่ ไข่หุงแน่ สาวดอนทอย หัวใจเกินร้อย ไกลเติบได้นี่ เพื่อสิฮอด กับกฐินเทพา กฐินพาพี อันนี้เขานะ ใครแต่ยูคาลิปตัส ขายได้ตังค์ แล้วก็เอาไปอันเผาถ่านก็ได้ เอาไปเอ็ดอัน เอ็ดเถียงนาน้อยก็ได้ เอ็ดตูบ ทางนี้มืดแล้ว มืดตึ๊บ ตะเวนจะลับแล้ว ตะเวนจะลับขอบฟ้าแล้ว จะไปแล้ว เพื่อฮอดเฮือยังมืดอยู่ <laughs> หมู่บ้านดอนทอยมากกว่าร้อยนามสกุล ล้วนแต่ใจบุญเกื้อกูลกันมา ใจมีกุศลเลื่อมใสศรัทธา คริสตศาสนาอยู่คู่ชีวี ตามประเพณี ทำอยู่เรื่อยมา คริสตชนเรามา แห่ดาวแสงสี บุญกองข้าวของเราก็มี ทุกคนเป็นปีวันที่ 19 มีนา เชิญคริสตชนมาฉลองงานบุญ ทั่วทุกแห่งนักบุญช่วยกัน ช่วยร่วมกันมา แสวงบุญเป็นกุศลนำพา ให้คริสตศาสนาอยู่คู่นักบุญ หลวงพ่อยวงยอแซฟดอนทอย สู้ไม่ถอยคือนามสกุล สุภาพบุรุษ นักบวชนักบุญ ให้ความการุณบุญคุณมีมากมาย ขอเอื้อนเอ่ยเผยนามสกุล เพื่อเพิ่มพูนหนุนกำลังใจ หลายสกุลหลายนามให้จำไว้ ดอนทอยมีสกุลหลากหลาย ให้พี่น้องหญิงชายจำให้ดี ดอนทอยร้อยนามสกุล มีชัยพิคุณ ชัยดวงก็มี แก้วกองและป้าทรงดี มียะคำศรีและนาโควง ชัยสุรินทร์ก็มีมากมาย อีกเราทั้งหลายพร้อมผันพี พลเวียงแก้วฝ่ายขมนตรี ขี้อินทิหงนี จันลือชัย ลือประสิทธิ์มุงทีราชศรีสมัย หิวชิงชัยบุญชาญช่วยรักษา ยมพินิจมุงที่สารวงดวงผา บุญแห่ศรีโยธาแผงสาสาลิสี กินนเลศนามเสาแสงนน กลยานีคำศรีสอนโพ พันธิราชสมศรีสุขต้องขอโชว์ แม้สกุลบ่ใหญ่โต น้ำใจมีมากมาย บุญรักษาขอบใส่แสงคำเกต เกตสะอาดคำเกาะต้นคำใบ ดวงพระมนตุ่มแก้วผาชัย ทั้งเคยเก่าเคยใหม่ ไตวงย้อยตรงจันทร์ ปวนาหาบสุวรรณพรมวง ล้อมพงวงวาดพรมอุ่น ทองแดงทันชื่นจุลคัน บุญเหตุ ศรีโยธาแผงสาสาลิสี กินนเลศนามเสาแสงนน กลยานีคำศรีสอนโพ พันธิราชสมศรีสุขต้องขอโชว์ ถึงสกุลบ่ใหญ่โต น้ำใจมีมากมาย บุญรักษาขอบใสแสงคำเกต เกตสะอาดคำเกาะต้นคำใบ ดวงพระมรตุ่มแก้วผาชัย ทั้งเคยเก่าเคยใหม่ ใต้วงย้อยตรงจันทร์ ปวนาหาบสุวรรณพรมวง ล้อมพงวงวาดพรมอุ่น ทองแดงทานชื่นจุลคัน เปิดแก้วไตจันจันปิตุกานุมาน อินทิเสนหลอดเงินวงแหวน เพียนภูเขาอีกชมพูจันทร์ แสงเมงงานปัญญาจันทพันธ์ เข้ามาร่วมกันทำบุญประจำปี บือกุศลลุนจักแค้นที่ราช เหมาะชาติดันมีแก้วโจ้งจันสี สีนินสุวรรณเทนก็มี คุณวัตรนั้นเพราะดี เขยบ้านดอนทอย จักรศิลป์อุทุมกุลภา พรหมสาขา ก่อไม้กลางสว่างเนตร พลาพิกุล ณ เลลำสารเน ด่วนใหญ่ราชคงอินทรี โคตรหาสาวพรหมกุลโอรนันท์ ราชคำทองสำริดแสงดี เจริญชัยพันโพจันทร์สุนี เสมอพิทักษ์เสียงคำยารังสี ขอต่อท้ายอีกที สิงห์บัวเสียงลำจุฬารมณ์ สกุลที่กล่าวมานี้มากมาย ยังมีอีกหลายที่บ่ได้กล่าวชม ล้วนทำดีทำชอบขอชื่นชม ทั้งเขยเก่าเขยใหม่สุขสม ให้ดอนทอยเกี่ยวกลมตลอดไป 19 มีนา มีผ้าป่ากองใหญ่ เชิญคริสตชนน้อยใหญ่ ร่วมทำบุญเกี่ยวกลม จากแดนไกลสิงคโปร์ญี่ปุ่น เป็นเขยทางนั้นพ่อคุณ อังกฤษไต้หวันเยอรมัน คิดดีทำดีเถิดหนา ให้ลูกหลานศรัทธา ช่วยกันช่วยกัน สามัคคีร่วมมือร่วมกัน สกุลใดให้มาช่วยกัน ให้ดอนทอยเฮานั้น สุขสันต์นิรันดร ดอนทอย 100 นามสกุล แอดมินเป็นคนเรียบเรียงค่ะ เพราะว่าบ้านดอนทอยมีนามสกุลหลายนามสกุล 100 นามสกุล แต่ทีนี้มาอยู่อีก เขยเก่าเขยใหม่ ลูกสะใภ้มาแต่ทางอื่น เขยฝรั่ง เขยเมืองนอกเมืองนา มาแต่เมืองอื่น ประมาณ 200 กว่าละ แต่ก่อนที่เขียนเพลงเนี่ยหั่น 100 นามสกุล เรียบเรียง แล้วกะร้องผิดก็มี เอาบ่เบิดก็มีนะคะ เรียบเรียง เรียบเรียงอาจารย์ เพิ่นเรียบเรียงให้ ทีนี้ก็เอามาร้อง แล้วเพิ่นก็ร้องให้อีก ร้องใส่ อัดเสียงไว้ให้ชาวดอนทอยได้ฟังกันว่าดอนทอยมีกี่นามสกุล ดอนทอย 100 นามสกุล ทั้งร้องทั้งอันย่าง มันก็เลยลืมเนื้อเพลง ตอนนี้พอดีเท่าไหร่ เพื่อมันลงน้ำ เพื่อมันสิขึ้นจากน้ำเนาะ
ใช่
4 โมง 4 โมงก็พามันกลับบ้านแล้ว มันจะได้ไม่ค่ำ ไม่ค่ำไม่มืด อันนี้ 4 โมงยังบ่พากลับบ้านหน่อย เออ มันมืด มันบ่เห็นนี่แหละ บ่เห็น
มา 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 เออ เออ เออ
คือเลาะคูบ่อนแท้อะนะ โอ้ หาเลาะคูบ่อนเลย บักตัง บักตัง บักกระเป๋าตัง กระเป๋าตุง เหรอวะ ปัญหาไล่แต่อัน <laughs>
มา มา มา
มันคือบ่มาไล่ควายพี่ คือบ่มาไล่ควาย
ควายพี่เร็ว
เออ
ควาย ควายเหยียบขาพี่เหรอ
ควายเหยียบขาเราย้านบ่ เด้ โอ้ ควายเหยียบขา แต่ควายเหยียบขาเราย้านควาย <laughs> ควายโซนเด้ ควายเหยียบขา ควายโซนเราย้านเด้อ เฮาบ่ไล่ <laughs> พอดีซ้ำนี่ มาฮอดเฮือนบ่ค่ำ ปลาไหลมาตั้งแต่ 4 โมง เพื่อมันสิอันลงย่าง เพื่อสิแห่ เพื่อมันสิมา เพื่อมันสิวิดน้ำเนาะ ปลาเหื่อจนสั่นเลย เหื่อจนออก มันเป็นอันนุ่งเสื้อแขนยาวบ่ เหื่อจังออก
แม่สิได้รู้
ใส่ มื้อใด
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้บ่ สิได้ลูกฮะ ตัวนี้เด้ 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 ตัวนี้ฮะสิได้บ่ เอามื้อใด ถ้าแม่มันย่างอัน ย่างช้าๆ ย่างขาห่างๆ นะ เอาแยกผูกไว้เลยต่างหาก มันได้แน่ ถ้ามันอยู่ในหมู่นะ มันสิบ่เห็น หมู่สิเหยียบ อย่าแม่มันสิเหยียบ บ่เห็นคือตัวนั้นเลย ฮะ เออ ถ้าแม่มันย่างช้าๆ ให้แม่ลด กระโพงยังบ่ลั่นติ กระโพงยังสูงอยู่นะ โอ้ พุ้นละแล่นมาดงๆ พุ้นนะ แล่นมาดงๆ พอดีซ้ำนี่ติ เอามาซ้ำนี่พอดีมันจะบ่มืดนะ แต่ละเทื่อหันถ่ายหันบ่เห็นฮอดหุ่ง
คอกคนนี้วัน
ฮะ
นี้อยู่คอก
คอกไหน
อยู่เฮือนหั่นเลย
บ่ได้เอาออกบ่
บ่ได้ออก
เมื่อวานนี่ฮะ
งานบุญยังบ่ได้ออก
หาแล้วอันเมื่ออ้ายเมื่อบุญบ่ได้เอาออกเด้ งานบุญบ่ได้เอาออก ให้ควายกินหญ้าอยู่เฮือนติ
กินเฟืองกินหญ้า
เกี่ยวหญ้าให้กิน เอาเฟืองให้กิน ค่ำแล้วมืดละ
หญ้า3-4 ล้อ
มาหัวเฮือนพอดีมืดฮะ
แก้เฟืองให้3-4ล้อ
เมื่อวานนี่บ่
มื้อนี้แหละ
เมื่อนี้ คำมันหลายเนาะมันก็กินเฟืองหลาย
ควายก็สอง
มันก็กินเฟืองหลายมันหลาย
คอกควายสอง ไปหน้าอีกสอง ตุนไว้อีกสอง
เอาได้แวะเรา
มันจะกินแรง
แวะเราพอ แวะอยู่บ่
บ่
บ่แวะติ
เออ แวะเหรอ
แวะบ่ โอ้ เดินเดิน ยางยาง มันจะกินหญ้าอีกบ่หญ้าเขียวข้างทาง จะกินหญ้าเขียวเขียวข้างทาง ก็จะถึงฮอดเฮือนแล้ว คลิปนี้ก็ให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ท่านผู้ชม
ไปไป
โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ปลอดภัยค่ะ ปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ
ไปไป
ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีสบายค่ะ สุขภาพแข็งแรง
กล้วยเจ้าตัวไหน
อยู่ดีสบาย
แล้วมันไปเลี้ยงกล้วยบ่
มาแต่หนองทอยค่ะ
เฮ็ดหยังหนองทอย
ไปชมวิว
ถ่ายคลิป
<laughs> ชมวิวหนองทอย พอดีเห็นฝูงควายกำลังมากันมาส่งควายเขาคอกพร้อมกันเลย <laughs> เหือจะดอก <laughs> หาสิกินต้นไม้หรอวะ โชคดีนะคะท่านผู้ชม สุขสดชื่นสว่างจะเป็นของทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีนะคะทุกคน สบายดี บองซู
คอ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 
ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า